สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกวินตาอินสำราญค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวกมลวรรณอ้นชนะค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวทวาไต่ธานีค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวสุภานีปิยรัตน์ค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวรัชดาแก้วชาตรีค่ะ
วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการเคลื่อนที่แบบโพรเจกไทล์จะไงกันนั้นไปดูวิธีการทดลองกันเลยค่ะ ไปเลย
เดี๋ยวเราไปดูผลสรุปการทดลองกันเลย
สรุปผลการทดลองด้วยนะคะ วัตถุตกถึงพื้นพร้อมกันในการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งและแบบโพรเจกไทล์เพราะอัตราการเร่งจากแรงโน้มถ่วงมีค่าเท่ากันสำหรับวัตถุทุกชนิด และการเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง เป็นอิสระจากการเคลื่อนที่ในแนวราบ โดยไม่มีคำนึงถึงแรงต้านอากาศ
พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย